รแอประธานศูนย์รวมข่าวตะวันใหม่เกาะติดสถานการณ์ ผู้ใหญ่บ้านอยู่มานานเกิน 15 ปี อยู่นานเกินไป ไม่เกรงใจชาวบ้าน และที่บ้านสุเม่นเหนือหมู่ 21 ตำบลแม่สินอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย โดยการประสานงานของท่านหัวหน้าประกิตปปทเขต 2 ชนบุรี ฝากเรื่องให้บ้านสุเม่นเหนือ และปปชส่งเข้าไปที่ผู้อำนวยการปปทเขต 6 จังหวัดพิษณุโลก เพื่อตามเรื่องในการผู้ใหญ่บ้านใช้งบประมาณ แผ่นดินในทางมิชอบ วันนี้ขาดไม่ได้ก็คือนายสุชาติยาน้อยหรือพ่อเลี้ยงบัติ ผู้ช่วยทองพูน เสียหมูและเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆพากันเดินทางไปยื่น เอกสารเพื่อติดตามเรื่องเดิมที่ปปชจังหวัดส่งไปที่ปปทเขต 6 ครับ
อบตลากมาให้
เอารถ ลากมารถใช้รถใหญ่ลากมาให้
รถใหญ่ลากมาให้ รถสีแดงๆน่ะ
อ๋อแล้วลากมา เอาไปลงในท่อ
เอาไปลงในท่อแล้วก็อบตก็เปิดลงมาใส่ในโอ่งในแท้งนี่
ในถัง เขาดูดขึ้นไป อ่า แล้วแล้วตอนนี้เปิดได้ยัง
ตอนนี้หมดแล้วน้ำอ่ะ
ใช้ได้กี่หลังคาครับ
ใช้ได้ซอยหนึ่งนี่แหละเนี่ยหลายหลังคาอยู่
หมดละ
หลายหลังคาอยู่
ใช่อื่น ครับน้ำ
ก็แค่เนี้ยเนี่ยเนี่ยกี่หลังเนี่ย
เพราะ ที่ใช้ได้เพราะว่าเอาน้ำ
น้ำ
เอารถน้ำอบตมาใส่เข้าไว้ก่อน
ใช่เอารถดำอบตมาใส่ไว้
อ่า แล้วก็ดูดขึ้นไปข้างบน มันนี่มัน
ไม่มีน้ำไม่มี
อ่า
ตอนนี้ก็ไม่มีน้ำ
กี่วันถึงมีน้ำทีครับ
ก็ประมาณสองอาทิตย์โทรมาทีก็มา
เออเอาน้ำมาใส่ให้
เอาน้ำมาใส่ให้อบตน้ำมาใส่ให้
เออ